เวลาสมควรแล้ว ขอลาคุณพระแก้วฟ้า เสริฐแล้วจงรักษา ขอลาพระวิหาร ทุกสิ่งอันในอาราม ขอลาพระอาจารย์ขอ ลากับทุกทุกองค์ ขอจงอย่ามีกรรม แก่พวกฉันทุกทุกคน กรรมใด ที่ประเสริฐขอให้เกิดอยู่ในตัว กรรมใด ที่มัวมอง อย่าได้จองแก่พวกฉัน สิบนิ้วไหววันทาขอ พึงพา ไหวทรงเดช กับทางผู้วิเศษ ผู้ทรงเดชพระศาสดา กับทางพระธรรมพระ สังฆา คือไตรสาม ขอจงได้ติดตาม ทุกทุกยามวันเวลา อาจารย์ทุกทุกองค์ จงให้พรอย่านานเทิ
จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ
น
สุขัง พะลัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นี้
ถ้ายาเยอะเออ
อาประตู
พระญาติโยมทุกคนก็ขออนุโมทนาบุญที่ญาติโยมได้ดำรงประเพณีไทยสรงน้ำพระสรงน้ำพระสงฆ์ ซึ่งพวกเราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการ ศาสนพิธีทางด้านศาสนาของพวกเราคือการขอสมาลาโทษหนึ่งสองเป็นการทำบุญอีกประเภทหนึ่งขอขออนุโมทนาบุญญาติโยมสาธุชนทุกคน และก็ขอขอบคุณพระอาจารย์ที่ได้จัดให้มีกิจกรรมรักษาอนุรักษ์ประเพณีไทยของเราเอาไว้ฉะนั้นในกุศโลกาสนี้ อาตมาภาพในนามของคณะสงฆ์ทั้งมวล ก็ขอได้ตั้งกัลยาณจิตอธิษฐานอันเจียมคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์เดชานุภาพหลวงพ่อองค์พระประธานที่ศักดิ์สิทธิ์ ของวัดไทยสุชาดาและก็บุญบารมีที่พระสงฆ์ทุกรูปได้บำเพ็ญมาขอได้รวมเป็นพลวปัจจัยได้ ขอดงดลบันดาลขอให้พระสงฆ์วัดไทยสุชาดาทุกรูปพร้อมด้วยญาติโยมสาธุชนผู้อุปถัมภ์อุปถัมภ์วัดทุกท่านขอได้มีสุขภาพกายแข็งแรงมีอนามัยสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อย่าได้มีเคราะห์กรรมอุปสรรคของชีวิตและขอทุกท่านได้เจริญด้วยเป็นสุพิธพรชัยทั้งห้าประการคืออายุวรรณะสุขะโภคะและพละพรั่งพร้อมด้วยลาภยศสรรเสริญและบริวาร ขอมโนปณิธานของท่านได้สำเร็จผล ดังตั้งใจจงทุกประการเถิด สัพพะโร คาวิมุตตัวสัพพสันตาปวัติโตสัพพเวรมติ ตัวเนพุตตัวจตุวังปวัสสะปิติ
โยวิวัชชันตุสัพ
พระโรโคเวนัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที
ขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
กลิ่นศีลหอมไปไกล กลิ่นศีลหอมไปไกล ถึงเทพไทยและเทวา เป็นของพระสถา เป็นของพระสถา บัญญัติมาเป็นแก่นสาร มีศีลใจ เบิกบาน มีศีลใจ เบิกบานกายสังขารก็ สดใส ดอกไม้นานาพันธุ์ ดอกไม้นานาพันธุ์หอมไม่นานก็โรยลา กลิ่นศีลพระสัมมา กลิ่นศีลพระสัมมา หอมดังป่าเข้าซึ่งเมือง เป็นเรื่องอัศจรรย์ เป็นเรื่องอัศจรรย์หอมอยู่นานสองพันปี หอมไป ได้ทุกที หอมไป ได้ทุกที ผู้ใดมีไม่ตรอมตรม หอมทวนกระแสลม หอมทวนกระแสลมคนนิยมฮักมีศีล เทวินและอินพรหม เทวินและอินพรหมก็ชื่นชมโมทนา กษัตราราชินี กษัตราราชินี ก็ยอมมีประดับ กาย ชนชาติภาษาใด ชนชาติภาษาใด ไม่มีภัยฮักมีศีล สมเด็จพระมุนินทร์ สมเด็จพระมุนินทร์อาศัยศีลถึงนิพพาน กลิ่นศีลหอมอยู่นาน กลิ่นศีลหอมอยู่นานปัจจุบันยังหอมดี ขอเชิญชายนารี ขอเชิญชายนารีเอาของดีไปรักษา เป็นของพระสัมมา เป็นของพระสัมมา ไปรักษา ปฏิบัติ กำจัดตัวตัณหา กำจัดตัวตัณหา กายวาจาเป็นสุขี ขอบอกกล่าว พียงเท่านี้ ขอบอกกล่าวเพียงเท่านี้ สวัสดีทุกท่านเถิดสวัสดีทุกท่านเถิดมะยังพันพวกเราเอ๋ย เตรียมตัวเลยประนมมือ เตรียมตัวนั่งประโยง เตรียมตัวนั่งประโยง ประนมมือขึ้นซ้อนลอน ยกพระกรขึ้นกราบทูล ยกพระกรขึ้นกราบทูล อันไพบูลย์ละลึกถึง กราบลงครั้งที่หนึ่ง กราบลงครั้งที่หนึ่ง ลาลึกถึงคุณพระพุทธ กราบลงครั้งที่สอง กราบลงครั้งที่สอง ตั้งใจปองแด่พระธรรม กราบลงครั้งที่สาม กราบลงครั้งที่สามตั้งใจงามต่อพระสงฆ์ สตรีผู้เลื่อมใส สตรีผู้เลื่อมใส จงตั้งใจ ทุกคนเถิด แต่นี้เริ่มบูชา แต่นี้เริ่มบูชา ดวงมาลา บูชาคุณ ขอบูชา แด่พระพุทธ ขอบูชา แด่พระพุทธ ผู้ใดตรัสรู้มา ขอบูชา แด่พระธรรม ขอบูชา แด่พระธรรม ผู้ใดนำคำสอนมา ขอบูชา แด่พระสงฆ์ ขอบูชา แด่พระสงฆ์ ผู้ดำรงพระวินัย มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาแด่พระพุทธ ขอบูชาแด่พระพุทธแด่พระธรรมพระสงฆ์พร้อม ด้วยจิตอันนอบน้อม ด้วยจิตอันนอบน้อมพร้อมทั้งครูผู้มีคุณ ขอบูชาบุญส่วนนี้ ขอบูชาบุญส่วนนี้ จงเกิดมีแก่ข้าเธอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ ในนาม นพมาศ วัดวัดไหนคะพี่วัดพุทธจักรนะคะ ปีหนึ่งแปด ก็วันนี้มีโอกาสได้มาร่วมงานลอยกระทงนะคะ จากวัดไทยสุชาดามาทั้งคุณพี่พี่ลำไยทั้งแม่ประนอมนะคะ จากสมาชิกสโมสรโรตารี่ไทยทาวน์นะคะ ได้มีโอกาสมามอบแมปให้พระอาจารย์นะคะ แต่ช่วงเช้าวันนี้ยุ่งมากเลย ก็แจก คนที่มาร่วมงานทุกคนเลยนะคะ ก็ขอมอบไว้ให้เป็น ให้ทางวัดนะคะพี่เลี้ยงนางงามนะคะชื่ออะไรพี่ติ่งเนาะ ก็มาแจกถ้าหมดแล้วบอกโยมนะคะ ขอถวายให้ให้ทางวัดเลยเจ้าค่ะ สาธุค่ะ บ๊ายบาย
โน จัตตารโอธรรม
สวัสดีจ้าสำบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องไทยลาว ไทยเมืองอีสานเฮากระไร อันนี้ลำไยด้วยจ้าลำไยแสนวังชุดสวยๆนี่มาจากร้านอุ่นไอรักนะคะ จากน้องแหม่มวิภาวดีจ้า ขอบคุณกรรมการที่วัดร้องบีดนะคะที่ให้รางวัลจ้ะไอรางวัลที่หนึ่งเสือ
ได้รางวัลอย่างก่อนพี่
ชุดไทยสวยงามค่ะ
ชุดไทยสวย ไหนไหนขอดูโพสต์ดูหน่อยซิสวยจริงป่ะ
ดูนะคะ
อือหือ
จัดมาจากไหนเอ่ยร้านอุ่นไอรักนะคะ
โอ้ขอบคุณที่ไว้ใจ
จัดโดยน้องแหม่มวิภาวดีค่ะ
โอ้ยออกแบบทีมงานทีมงาน
ออกแบบทีมงานออกแบบขอบคุณมากนะคะสำหรับ
ขอบคุณทีมงานด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณทีมงานด้วยนะคะสำหรับชุดสวยๆค่ะ
ดีใจด้วยค่ะ โชคดีปีใหม่ถือว่าเป็นเลิกดีแล้วเนาะพี่เนาะ
สวัสดี ค่ะ
นี่แหละมีหมู่เป็นนางงาม
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับความสวยความงามหน้าเด้งใสปิ๊ง ขอบคุณแป้งดาราค่ะ
อ๋อ ก็ต้องบอกของพี่ด้วยสิพี่ก็ใช้แป้งดาราของน้อง
เอ่อของพี่แหม่มนี่ก็ใช้แป้งดาราเหมือนกันนะคะที่ออกมาในสวยๆแบบนี้
ที่น้องบอกมาเหมือนกันนะคะ
จะถามว่าพี่ลำไยใช้เบอร์อะไรจ๊ะ
เอาพี่จำไม่ได้ว่าเบอร์อะไรเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยพี่
ผิวพี่นะสองก็สวยสามก็ดี
อืม
ส่วนพี่แหม่มเบอร์สามจ้ะ
เบอร์สามของพี่แหม่มเบอร์สาม
ใช่ไหมเออฮะที่ได้
รู้สึก
พอพี่
อ่ะ
รู้สึก
แหม่ม
อ่า
หน้าหน้าหน้าใสขึ้นไหม
ผิวคล้ำ
หน้า
อืม
นะ
ใส
เพราะมันบำรุงไง
พอมันตบเราตบ
อ่า เนี่ยมันบำรุง
ตบตบประจำ
อืม
ตบครั้งเดียวไม่ต้องตบซ้ำ
อืม
ตบครั้งเดียวไม่ต้องตบซ้ำ
อืมโอเคค่ะ
สาวๆ
ค่ะ
วัดไทยสุชาดา หน้าสวยใช้แป้งดารากันหมด
สวยอย่างนี้
ค่ะสวย
เลย
สวยอย่างนี้ทุกคนค่ะใช้แป้งดาราค่ะ
ค่ะแต่ไม่ค่ะ ทาปากไม่ติด
โอเคจ้ะ
สวยเพราะแป้งดารานะคะไม่ใช่แต่แป้งนะ
นี่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูนะคะ
อะไรอ่ะครีมรองพื้นก็
อ่า ครีมรองพื้นดารา
ครีมรองพื้นก็ก็สวยนะคะ
ตัวนั้น อือฮึ
นี่นะคะเดี๋ยว
ใช่
คุณลำไยก็หันมา
จะบอกว่า
เรา
ใช้แบบนี้ค่ะทั้ง
ไม่จริงนะคะเดี๋ยวหยิบ
เราจะเรา
แป้งทั้ง
มาก่อน
จะสวยไปด้วยเราจะสวยไปด้วยกันนี
ครีมรองพื้น เราจะสวยไปด้วยกัน่นะคะทุกท่าน
นี่นะคะ นี่นะคะ
ว้าวสุดยอดเลย
นะคะ
อันนี้ไม่ได้อวยนะ
พี่แหม่ม
นี่ค่ะแล้วด้วยลิปสติก
คะ
ลิติกนะคะ
ลิปสติกด้วยแต่
อืมอืม
ทาแล้วลบไปละ ค่ะนะคะ
โอเคจ้า
สวยประจำค่ะ จากคนที่ไม่ค่อยสวย
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่ชื่ออะไรนะคะ
ลำไยแสนวังค่ะ
ใช้แป้งดาราเบอร์ไหนเนี่ย
ใช้แป้งดารา เบอร์สองก็ได้ เบอร์สามก็สวยค่ะ
มิน่าละสวยวันสวยคืน
ค่ะ สวยกันสวยคืนค่ะ
แล้วปรึกษาไหมเนี่ย
เอ่อ ปรึกษาแหม่มวิภาวดีค่ะ
โอ้นี่เหรอ
ว่าทำยังไงถึงจะสวย เมื่อก่อนยังไม่สวย
รู้ตัวไหมแล้วรู้ตัวไหมสวยขึ้น
เอ่อ รู้ตัวค่ะ เพราะเดินไปไหนมีแต่คนบอกค่ะ
มีคนบอก
เขาบอกว่าให้คุณลำไย
อืม
เอ่อ กินยาลดความสวยหน่อยนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้
อืม
มาวิกหน้าอย่าให้เจออีกนะว่าสวยขึ้นกว่าเก่า เขาว่าอย่างนี้แหละ
ขอบคุณพี่ลำไยที่วางใจแป้งดาราสมกับที่เราได้รางวัลไหมคะพี่
<laughs> สมค่ะ สมกับที่ได้รางวัลจริงๆค่ะ อันนี้ไม่ได้อวยนะคะ ไม่ได้ชมค่ะ ตามนั้นเลยค่ะ
ขอบคุณพี่ลำไยค่ะที่วางใจใช้แป้งดารานะคะจากวัดไทยสุชาดากันนะคะ
ค่ะ ค่ะ จากวัดไทยสุชาดาธรรมจาริกค่ะ
เราจะสวยไปด้วยกัน
วันที่ยี่สิบห้าเดือนจูนใช่ไหมเดือนหน้า อย่าลืมมา
พฤศจิกา
อ่า
ยี่สิบ
ค่ะ
บุญเออ
ห้าพฤศจิกา
พฤศจิกานะคะ
วันที่ยี่สิบ
อืม
บุญกฐินค่ะ
ห้า
บุญกฐินพระราชทาน
จ้ะ
ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ ถ้ามีโอกาสมาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ
ใช่หรืออยากจะแวะมาเอาแป้งมาเอาที่วัดได้
มีทุกอย่างเลยค่ะ
เดี๋ยวเงินเดี๋ยวเงินเราทำบุญด้วย <laughs> ขอบคุณค่ะพี่ลำไยเราจะสวยไปด้วยกันค่ะ
<laughs> ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่ชื่ออะไรนะคะ
พี่สลิตาค่ะสังเฉยค่ะแม่พี่แหม่มค่ะ
ชื่อเล่น พี่แหม่มนะคะมีหน้าละหน้าสวยใช้แป้งดาราเบอร์ไหนเอ่ ย
number three ค่ะ
เบอร์สามธรรมชาติ
นอค่ะ ค่ะ
ธรรมชาติเนาะ
ค่ะ
เป็นไงคะแป้งดาราของเราใช้ดีไหมคะ
ดีค่ะเพราะว่าว่าตกทั้ง
ตบครั้งเดียวไม่ต้องตบซ้ำเลย
ค่ะ แล้วก็ น้องๆชมบอกพี่แหม่มสวยขึ้นทำไมสวยขึ้นหน้าใสขึ้น
สวยสมวัยเนาะ
ค่ะ
เราก็สวยสมวัย
สมวัยแล้ว
ขอบคุณพี่แหม่มที่วางใจใช้แป้งดาราพี่ดีใจกับเราไหมที่ผลิตภัณฑ์ของเราได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่นเห็นด้วยไหมจ๊ะ
ดีค่ะและเห็นด้วย
กันน้ำกันแดดแล้วเรามีวิตามินด้วย
กัน ค่ะ ค่ะ
ที่พี่แหม่มถืออยู่นี้เป็นรุ่นใหม่นะคะขอบทอง
ขอบทองเออค่ะแล้วยังมีเก็บเอ็กเก็บไว้เอ็กซ์ต้าไว้อยู่สี่ตลับนะคะ
อ่า อ่า น่ารักมาก ชุดก็เอาชุดที่ร้านผ้าไทยภาวดีขอบคุณมากค่ะพี่แหม่มแล้วเจอกันอีกนะคะขอบคุณที่วางใจใช้แป้งดาราจ้า
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะอย่าลืมใช้นะคะ
ขอบคุณ
จะได้สวย
ใช้ดีแล้วบอก
เหมือนน้องแหม่ม
ใช้ดีแล้วบอกต่อใช้ดีแล้วบอกต่อขอบคุณค่ะพี่แหม่มสวัสดีจ้า
วิภาวดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ พุทธังชีวิตัง ยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ ธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิสังฆังชีวิตัง
แป้งของเขาดีจริงๆนะคะ ดารา number one ค่ะ ลองดูนะคะ
นี่อีกคำหนึ่งแป้งของเขา
บอกแล้วติ๋วยังไม่รู้หรอกนะ
แป้งแป้งของเขาดีจริงๆนะวันนี้หนึ่งจะไปเอาลงโฆษณา หนึ่งสองสวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรนะคะ
ชื่ออ้อจ้าขายขนม
เอ่อเดี๋ยวพี่ขอถามนิดนึงตอนนี้คุณผู้ชมทั่วโลกกำลังดูอยู่
ค่ะ
เอ่อใช้แป้งดาราแล้วมีความรู้สึกไงแชร์กันหน่อยสิ
ดีมากเลยค่ะปกติหนูจะไม่ชอบ
เออ
หนูไปซื้อที่มอเจ็ดสิบเหรียญแปดสิบเหรียญถ้าทาแล้วเหมือน มันเหมือนผีปอบอะจ้ะ
แล้วน้องใช้ใช้เบอร์อะไร เบอร์สามเนาะ
เบอร์สามค่ะเบอร์สาม
เนาะ
ค่ะ
แล้วรู้สึกหน้าตัวเอง
ดีขึ้นค่ะ
เมื่อก่อนหน้าเป็นไงกระทะ
หน้าดำหน้ากระทะ
เออเพราะว่าอาชีพของน้องนี้ขายของอยู่ต่างรัฐแล้วก็ถูกแดด
ขายของตากแดดค่ะ
และยิ่งซ้ำทอดอะไรอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย
ทอดข้าวแตนค่ะข้าวแตน
ความร้อนจากเตานะนั่นคือยู
ใช่
วี นะแสงแดดอุลตร้า
ค่ะ ค่ะ
แรงมากแต่เอาอยู่นะแป้งเราแล้วเหงื่อเป็นไงแชร์
อยู่ค่ะ เหงื่อออกแล้วหน้าก็ยังสวยนะคะ
หรือแป้งไม่หลุดเลย
ไม่หลุดค่ะ
การันตีได้เลย
การันตีอันนี้หนูการันตีหนูไม่ชอบซื้อของใครง่ายๆค่ะ
แล้วน้องอ้อค่ะพี่ถามหน่อยที่แป้งของดาราของเราเนี่ยเราได้รับรางวัลสินค้ายอดเยี่ยมนี่เห็นด้วยไหม
เห็นค่ะ
สมควรได้ยัง
มากเลยค่ะ
เนาะ
มากเลยค่ะ
แล้วก็บอกต่อกันนะ
บอกต่อนะคะ
อันนี้พี่ขอถามนิดนึงนะ
ค่ะ
ไม่ต้องอายเนาะ
ค่ะ
น้องอ้อเมื่อกี้เมื่อเช้านี้ถามน้องอ้อบอกว่าคอน้องอ้อดำแล้วใช้ตัวนี้
ใช่ไหมใช่ใช่นี่ค่ะ
หายเลยใช่ไหม
ค่ะ
โอ
คอดำแต่นี้ขาวค่ะแล้วก็นิ่ม
้ โอ้ยดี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 
ค่ะแต่ก่อนมันหนูเกาแล้วก็มันมันดำโดนแดดไง
ทีนี้ความสวยมาแล้วมั่นใจที่จริงน้องเป็นคนสวยใช่ไหม
มั่นใจค่ะ ค่ะ
อ่ะอยากจะฝากแชร์คุณผู้ชมทางบ้านเชิญค่ะ
เอ่อคุณพี่คะแป้งนี่ดีมากเลยนะคะ คุณพี่ออเดอร์กับพี่แหม่มได้เลยอ้อการันตีถ้าไม่ดีอ้อคอรับประกัน
อืม อ่าขอบคุณมากจ้ะแล้ว
ค่ะ แล้วก็อ่าครีมที่มาจากเมืองไทยนะคะดีมาก
เซรั่มบำรุงผม
แต่ก่อนเซรั่ม
ผิวหน้า
ผิวหน้าแล้วก็ ทุกอย่างแหละค่ะหน้าหนูนิ่มหน้าหนูสวยก็เพราะของพี่แหม่มแต่ก่อนน่ะหนู
ขอบคุณที่ไว้ใจนะคะ
หนูไม่เคยซื้อของใคร
ก็สวยก็
ซื้อที่มอ
ก็ปรึกษาพี่กันละกันว่าอยากหน้าสวยบำรุงนี่ดูได้เลยนี่อากาศร้อนเนี่ยแป้งไม่หลุดเอ๊ะวันนี้ทำไมผมสวยใครทำให้หนอ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ไม่หลุดค่ะ อ๋อทำกับพี่แหม่มค่ะดรแหม่มนะคะ
ขอบคุณค่ะน้องอ้อน้องอ้อก็ก็มีขายน้ำปลาร้าขายขนมหวานนะคะใครอยากอุดหนุน
ค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่อาริโซนานะคะ
จ้ะขอบคุณที่วางใจแป้งดารานะคะขอบคุณค่ะน้องอ้อสวัสดีจ้า
หนูไปแน่ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนัมมัสสามิ
ธัมมังนัมมัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนัมมัสสามิ
ธัมมังนัมมัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
เราจะเสร็จก็ประกาศคะแนนอาจารย์ประกาศแล้วก็อาจารย์ ไม่มียังยัง ครับ ได้กี่คะแนน เสร็จแล้วไปทำการ โดยนี่คืออันดับหนึ่งคะแนนอันดับหนึ่ง ที่อันดับหนึ่ง อาจจะประกาศสิ่งที่เป็นให้ เทียนจากภาคสนาม พุทธจำพรรษาถึงปีหนึ่งกับกับเอก ก็ก็ได้มาจากเอฟเอฟจากทุกก็สามคนก็ฝากมาสวัสดีครับ เราลองจุดเทียนประกาศ